การฝึกใช้หลักการวินิจฉัยคำกล่าวอ้างนะคะสำหรับในบทเรียนนี้เนี่ยจะให้ผู้เรียนเนี่ยลองดูนะคะว่าหลักการในการฝึกวินิจฉัยคำกล่าวอ้างเนี่ยเรามีหลักอะไรบ้างที่เราจะใช้ฝึกในการพิจารณานะคะ หลักแรกเลยค่ะก็ตั้งคำถามกับคำกล่าวอ้างนะคะ โดยเลือกอันนี้ก็คือเลือกคำกล่าวอ้างที่มักจะกล่าวอ้างขั้นกว่าค่ะ อย่างเช่น ดีที่สุด มากที่สุดนะคะ เหมาะสมที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ที่สุดหรือว่าไอ้มากกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีฐานค่ะ ก็ไปถามหานะคะว่าเขาเปรียบเทียบกับอะไรถึงบอกว่ามากที่สุดดีที่สุดค่ะ อันนี้ก็เริ่มพิจารณาคำกล่าวอ้างที่มีคำว่าที่สุดหรือขั้นกว่าไว้ก่อนค่ะ ประเด็นที่2ค่ะก็คือพิจารณาว่าคำกล่าวอ้างเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือว่าเป็นความจริงหรือเปล่า ในที่นี้เนี่ยหมายความว่าเขาไปเปรียบเทียบความน่าเชื่อถือกับเกณฑ์อะไรไหม เขาบอกหรือเปล่าว่าเขาน่าเชื่อถือโดยใช้มาตรฐานใด อันนี้ก็คือเป็นการพิจารณาคำกล่าวอ้างถึงความน่าเชื่อถือว่าจริงมากน้อยแค่ไหนโดยหลักมาตรฐานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่2ค่ะในการพิจารณาคำกล่าวอ้าง ประเด็นที่3ในการพิจารณานะคะ เราก็ใช้ว่าถ้าคำกล่าวอ้างนั้นเน่ยเป็นคำกล่าวอ้างแบบสรุปเหมารวมแบบนี้เราก็ต้องพยายามที่จะคลี่คำเหมารวมเหล่านั้นนะคะ ออกว่าเอ๊ะมันสรุปเหมารวมแบบนี้ได้จริงหรือไม่นะมันมี คำกล่าวอ้างย่อยๆซ้อนอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็พิจารณาเป็นองค์ย่อยๆไป อันนี้ก็คือถ้าคำกล่าวอ้างนั้นเป็นแบบสรุปเหมารวมก็อย่าลืมแบ่งแยกวิเคราะห์ทีละประเด็นนะคะ ใน การฝึกวินิจฉัยอันที่4ก็คือว่าถ้ากรณีที่เป็นคำกล่าวอ้างที่รีบสรุป โดยบอกโดยเฉพาะในลักษณะประเด็นที่แบบให้เลิกไปเถอะอย่าทำเลยไม่ต้องทำแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าสรุปแบบนี้โดยไม่มีเหตุที่มามากพอเนี่ยคำกล่าวอ้างเนี่ยก็ดูแล้วก็อาจจะต้องคิดนะคะไปหาเหตุมาเพื่อที่เราจะเชื่อเขาหรือไม่ว่าเราจะล้มเลิกตามเขาหรือเปล่าก็อย่าลืมตั้งคำถามกับคำกล่าวอ้างในลักษณะนี้ไว้นะคะ คำกล่าวอ้างในลักษณะที่มีอำนาจเหนือกว่า เช่น โอ้ยบุคคลนั้นเป็นคนพูด คนนี้เป็นคนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นกรณีคำกล่าวอ้างเนี่ยที่อ้างอำนาจเหนือกว่าว่าเป็นคนนั้นคนนี้พูดในชั้นที่เหนือกว่าก็พิจารณาแหล่งข้อมูลสักนิดนึงนะคะว่ามันอาจจะไม่น่าเชื่อถืออย่างที่เขากล่าวอ้างก็ได้ ข้อที่ 6 นะคะก็คือว่าคำกล่าวอ้างนี้สรุปมาจากสาเหตุเดียวหรือเปล่า ไม่ได้สรุปมาจากหลากหลายสาเหตุหรือเปล่าก็พยายามดูเหตุอื่นๆด้วยนะคะว่าคำกล่าวอ้างนี้ถ้าเราใช้เหตุผลอื่นเนี่ยยังสรุปเหมือนข้อกล่าวอ้างที่เขาเอามาชูกับเราหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูเรื่องสาเหตุนะคะว่าเขาใช้สาเหตุเดียวที่จะจูงใจให้เราเชื่อหรือเปล่า ข้อ 7 ค่ะคำกล่าวอ้างเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยนำเสนอเพียงมุมมองเดียวนำเสนอเพียงด้านเดียวแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องไปหามุมมองอื่นนะคะอย่าลืมว่าต้องไปดูมุมอื่นด้วยว่าเขาคิดเห็นอย่างไรบางทีคำกล่าวอ้างนั้นเนี่ยตัดมาเพียงบางส่วนทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีใช้กระบวนการคิดเชิงวิพากษ์เพื่อที่ไปหามุมมองอื่นเพื่อที่จะมา support หรือที่จะมาขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างนั้นๆค่ะ ประเด็นที่ 8 นะคะอย่าลืมนะคะว่าการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยหลักสำคัญคือชะลอคิดค่ะอย่าด่วนสรุปค่ะแล้วก็อย่าเชื่อทันทีตั้งคำถามเยอะๆนะคะเมื่อมีข้อกล่าวอ้างเข้ามาอย่าลืมตั้งคำถามและชะลอคิด แล้วก็ลดการใช้อารมณ์และจิตใจค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหลักค่ะในการที่จะฝึกตนเองในการที่จะพิจารณาหรือวินิจฉัยคำกล่าวอ้างที่เข้ามาสู่ตัวเราทั้งในชีวิตและการทำงานค่ะ